ท่านผู้ชมครับ pajero คันนี้นะครับ ใช้เวลาติดตั้ง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ช่างสองท่านนะครับ เป็นเพราะอะไรไปชมกันครับ หลังจากลูกค้าศึกษาข้อมูลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าตัดสินใจเลือก Hi-Winch พี เอส หมื่นสอง Heavy Duty นะครับ หลัง ลูกค้าก็ทำการบ้านมานานทีเดียวครับ หลังจากคุยกันเรื่องรายละเอียดต่างๆแล้วเนี่ย จนผมแล้วด้วยซ้ำครับ ก็ติดต่อเข้ามาติดตั้ง ในรุ่น Hi-Winch พี เอส หมื่นสอง Heavy Duty ครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ รถราคาเป็นล้านนะครับ ทุกท่านก็จะรักรถมาก ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่รักรถเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง ออกแบบและตั้งใจทำงานให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพื่อเวลาลูกค้าไปใช้งานหรือไปเจอเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนทักมาว่า ว้าว ติดตั้งที่ไหนสวยดีจังครับ พี เอส หมื่นสอง Heavy Duty นะครับ แรงนะครับ แรงดึงจริง หมื่นสี่พัน ปอนด์ จึงเบรกล้อตายลากรถไปได้ถึง สิบ เมตรนะครับ เบรกปลอดภัยมากครับ เรียกว่าแขวนรถได้ทั้งคันเลยทีเดียวครับ เพื่อเราเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ความยาก ของงานเนี่ยนะครับ ก็คือการลงตัวการออกแบบเนี่ยครับ มันจึงเป็นงานที่ยากครับ Hi-Winch ยังมีเรื่องของอะไหล่ที่มีเต็มที่ครับ ไม่ต้องรอแล้วครับ เรา ไม่ให้ลูกค้าเดือดร้อนอย่างแน่นอนครับ ที่สำคัญก็คือเรามีทีมช่างไว้ให้บริการ เอ่อไม่ต้องรอเช่นเดียวกันครับ บางทีก็จะไปอยู่แล้วเนี่ยไม่มีช่างเราก็จะลำบากครับนะ ท่านผู้ชมครับ ติดวินยากที่สุดนะครับ ในเรื่องของการติดวิน รถออฟโรดเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ติดตั้งยากที่สุดก็คือ ไอจอยปุ๊ก pajero mitsubishi pajero มิตซูบิชิไททันปีพวก สองพันสิบหก สิบเจ็ด จนถึงปีปัจจุบันเนี่ยนะครับ นับว่าเป็นการติดตั้งแบบฝังที่ยากมากครับ ใช้เวลามากแล้วก็ออกแบบยากนะครับ แต่ว่าทำไมถึงได้ติดตั้งยากขนาดนั้นเพราะอะไรครับ เรามาดูใกล้ๆรถครับ ท่านผู้ชมครับ ตำแหน่งที่ติดตั้งวินยากนะนอกจากกล้องที่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์พวกนี้นะครับ นะ มันจะมีคานอยู่ตัวหนึ่งที่ คั่นระหว่างหัวกับสีนะหัวกับสีทั้งสองฝั่งนะครับ ไอ้เจ้าพวกมิตซูบิชิเนี่ยเขาใช้วิธี เชื่อมติดกันนะถอดไม่ได้นะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะทั้งหมดนะครับ มันเป็นระบบน็อตถอด ก็คือถอดคานหน้าทิ้ง แล้วเราก็สร้างถาดเข้าไปใส่ นะซึ่งแข็งแรงกว่าคานเดิมที่ติดมากับรถนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่จะรับไม่ได้ถ้าต้องตัดคัสซีนะตัดคันคันหน้าคัสซีทิ้ง มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้การติดตั้งและออกแบบ ค่อนข้างยาก เราก็ยังสามารถที่จะออกแบบได้ครับอ่ะมาดูตัววินครับ เอามาใกล้ๆกล้องนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยปกติแฟรินนะมันควรจะออกมาตรงนี้นะพอออกตรงนี้ปุ๊บมันก็ต้องติดตั้งบริเวณวินแถวๆนี้นะครับแต่มันทำไม่ได้เพราะมันติดคานเราก็เลยต้องติดตั้งออกมาแล้วใส่อย่างนี้นะมันก็จะต่ำลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ายากครับใช้เวลาค่อยๆประดิษฐ์ประดอย กว่าจะได้ออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับนะ แล้วก็เราก็ย้ายปลั๊ก ปลั๊กรีโมทนี่ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้ นะมาไว้ตรงนี้ แล้วก็คันโยกเกียร์ เกียร์ฟรีของวินอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือระบบปลดฟรีปลดล็อกเกียร์ อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาลองดึงครับเวลาฟรีเราก็ต้องโยกนะสำหรับตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าทุกทุกรุ่นนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันออกแบบไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ดึงเชือกไปตัวนี้เป็น พี เอส มือสอง Heavy Duty นะครับเป็นมอเตอร์เบาหนึ่งกินไฟน้อยแล้วก็อึดๆมากๆครับ เบามากครับเนี่ยเชือก เบาหวิวเลยครับดึงเชือกสบายเลยดึงปลิวเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ล็อกนะเราก็ดันคันโยกตัวนี้ซึ่งทางช่างเราออกแบบไปเรียบร้อยนะถ้ายังไม่ไปให้โยกกลับมาอย่างนี้นะดึงช่วยช่วยนิดนึงนะแล้วก็ดันให้สุดเลยเนี่ยล็อกเรียบร้อยแล้วครับนะแล้วเราก็เสียบรีโมทอ่ะรอรีโมทสักครู่ครับ แต่แลมแต่แลมแต่แลมนี่คือปลั๊กรีโมทนะครับ เราเปิดจุกออกมานะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ต้องให้ตรง mark นะครับ ให้ตรง mark ถ้าเราไม่ตะไม่ดีก็หมุนเอานะครับ หมุนหาเอานะครับ ไม่ต้องล็อกตรงนี้นะครับ มันจะได้หลุดได้นะครับ แล้วเราก็กดรีโมท กดเข้ากดออกปกตินะคงจะไม่อธิบายแล้วนะครับ เราล็อกเกียร์เรียบร้อยแล้ว เรากดเข้านะครับ นะ แล้วก็กดออก นะรอให้นิ่งก่อนนะครับ ไอ้เจ้า พี เอส หมื่นสอง ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ใหญ่นะ ได้แรงบิดมหาศาล แรงดึงจริงอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน ปอนด์หรือประมาณเอ่อ เกือบเจ็ดตัน หกตัน ถ้าไฟดีๆ หกตันกว่านะตัวนี้นะ เพราะนั้นเป็น winch ที่เบรกล้อตายได้ถึง สิบ เมตรนะ นะไม่ต้องห่วง ถ้าผู้ชมกลับไปดูคลิปไอ้เจ้า พี เอส หมื่นสอง ตัวนี้นะเบรกรถล้อตายเนี่ยลากได้ สิบ เมตร winch ที่เต็มไม่เต็มมีถ้าเบรกล้อตายได้ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วครับ ยังไม่พูดถึงอื่นๆนะครับ ถ้าเบรกล้อตายได้ท่านก็ได้แรงดึง winch ที่ดีครับอ่ะทีนี้มาดูรีโมทไร้สาย นะรีโมทไร้สายตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับ มี on off อยู่ตรงนี้ เราเปิดสวิตช์ข้างๆก่อน on เสร็จปุ๊บก็กดเข้ากดออกกด in นะครับ รอให้ winch นิ่งก่อนนะครับ แล้วก็กดออก สบายมาก แค่นี้เองครับ แค่นี้ช่างสองท่านนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้า เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองครับนะ ก็ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงช่างเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถาดจะอ้าจะบิดจะเบี้ยว ติดตั้งแบบนี้ข้อดีคือน้ำหนัก เบานะไม่ต้องกลัวรถว่าน่าจะทิ่มหรือทรุดนะครับ ยิ่งเป็นรุ่นเชือกด้วยน้ำหนักมันจะไม่เยอะ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาเจาะลึก winch ของ Hi-Winch พี เอส หมื่นสองพัน ปอนด์ Heavy Duty แท้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้า winch ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็น winch ที่มีขนาดมาตรฐานนะฮะ มีทั้งรุ่นเชือก แล้วก็รุ่นสลิง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ สามารถที่จะนำไปติดตั้งแบบฝัง หรือกันชน ทั่วๆไปเนี่ยได้ทุกยี่ห้อโดยแทบไม่มีการปรับแต่งใดๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับ winch ทั้งตัวเนี่ยนะครับ ตัวที่แพงที่สุดก็คือมอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใช้มอเตอร์ธรรมดา ที่ เล็กๆหรือม้าไม่เต็มนะครับ ราคาจะหายไปอย่างมหาศาลเลยครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เราจำเป็นต้องเจาะลึกแล้วก็ผ่าวินออกมานะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเปิดฝามอเตอร์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ซองถ่าน อย่างกับทองหรือลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจำไว้เลยครับมอเตอร์หรือซองถ่านที่อยู่
เป็น
ใน winch ที่แพงๆมาเท่านั้นนะครับ เปิดเข้ามาดูข้างในเจ้าขดลวด ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยนะครับขดลวดจะสีไม่เหมือนธรรมดาทั่วๆไปครับ เพราะว่า ไอ้เจ้าขดลวดตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นทองเหลืองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำยาที่ชุบมาในขดลวดเนี่ยนะครับ มีความทนความร้อนสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย องศานะครับ เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นมอเตอร์ที่ กินไฟน้อย กดได้ยาว ความร้อนต่ำ ให้แรงบิดสูง จึงได้ทำให้ไอ้เจ้าตัว พี เอส หมื่นสอง ตัวนี้นะครับ ได้แรงดึงที่แท้จริง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์หรือ หก ตันได้อย่างสบายสบายเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงคิวทดสอบแรงดึงครับท่านผู้ชมครับ winch ที่เราได้มาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเรานำสลิง ไปเกาะกับต้นไม้เนี่ยนะครับ แล้วก็กดรีโมทนะให้ winch ลากไปเนี่ยนะครับ แบบล้อตายเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าแรงดึงแท้ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์แท้ๆเลยเนี่ยแรง หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ก็คือ ห้า ตัน แล้วสามารถลากรถไปได้นะครับ ท่านผู้ชม ได้ winch คุณภาพไประดับหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าหากว่า กดรีโมทแล้วไม่สามารถ ที่จะลากรถล้อตายไปได้ ท่านผู้ชม จงคำนึงเลยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ของท่าน น่าจะได้มาเพียงแค่ แปดพัน ปอนด์เท่านั้นเองครับ การแกะดูมอเตอร์ข้างในเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเปิดฝามาแล้ว และเห็นภาพดังตอนต้นของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วราคา ถูกกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลูกค้าตะครุบวินตัวนั้นได้เลยครับ มอเตอร์แบบนี้ เกิน สองหมื่น แน่นอนครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลูกค้าซื้อเลยครับ การเบรกรถล้อตายแล้วให้วินลากไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เสมือนว่าเราไปกู้รถเพื่อนนะครับ ถ้าหากว่าวินนั้น แรงนะครับ มันจะลากรถเราไปเนี่ยนะครับ ไปหาเพื่อนหรือว่ารถที่ถูกกู้ แต่ถ้าหากว่าวินไม่มีแรงเนี่ยนะครับ รถเราจะไม่ถูกลากเข้าไป รถที่ถูกกู้ก็จะไม่ขึ้นมา ผลก็คือกดต่อควันขึ้นแทนครับ ท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของตัววินนะครับ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยครับ เพราะว่าท่านผู้ชมครับ ต่อให้วินนั้นแรงแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าเบรกไม่มีความทนทาน หรือแตกง่าย ใช้ได้ไม่นานเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับ ไม่ปลอดภัยแน่นอนครับ มอเตอร์เล็ก ไม่มีแรง ยังเก่งก็ไม่ครับ แต่ถ้าเบรกไม่อยู่นั่นนะครับ เบรกวินก็ไม่มี เบรกเท้าก็เอาไม่อยู่ นั่นคือความปลอดภัยครับ ครับ การ ยกรถด้วยเบรกของวินตามในคลิปเนี่ยนะครับ ยกแค่เพียงครั้งสองครั้งบางครั้งอาจจะไม่เห็นผลนะครับ แต่ของ Hi-Winch เนี่ยนะครับ
โอเคกดเลยครับ
รถยก
เจ้าหน้าที่พร้อมครับ
ใช้งานทุกวันนะครับ แปด ปีจึงเปลี่ยนผ้าเบรกครับ
ยกไปเรื่อยๆ ครับ นี่เป็นรุ่นหมื่นสองนะครับ รุ่นโลมาตรฐานขึ้นไปอีก แหมเสียงลั่นดีจริงๆครับ ถอยกล้องมาหน่อยดีกว่าเผื่อสลิงขาด อ่ะ ค่อยๆปล่อยลง โอเค เอาคาไว้แค่นี้ก่อน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราจะขึ้นหรือลงเนี่ยเบรกได้ดังใจนึกตามรีโมทนะครับ นะครับคราวนี้ ถ้ากรณีเข้าป่าเราก็ สวิตช์ไปสิครับ จะทำอะไรก็ทำไป แต่ก่อนทำเพื่อกันสลิงขาดเราก็ผูก เชือก belt ไว้อีกสักอันหนึ่ง สมมุติว่าตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็ เพิ่ม belt ไปอีกอันหนึ่งนะครับกันพลาดนะฮะหลังนั้นเราจะสวิตช์ใต้ท้องหรืออะไรเงี้ยฮะ นี่แหละครับ ประโยชน์ของ winch ไฟฟ้าหากเบรกดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่คือหน้าตาเบรกของ Hi-Winch นะครับ ตัวกลางนะครับ มีความ ทนทานสูงนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยกระจายความร้อนนะครับ ทำให้เชือกไม่ค่อยละลาย รถยก ที่ใช้เบรก Hi-Winch นะครับ ใช้งานทุกวันนะครับ แปด ปีจึงจะเปลี่ยน ผ้าเบรกนะครับ ถือว่าเป็นสถิตินานที่สุดครับ ส่วนเบรกที่ท่านผู้ชมเห็นดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วพยายามหลีกเลี่ยงครับ เป็นเบรกที่สปริงชอบขาดนะครับ ใช้ได้ไม่นานสปริงก็จะขาด พอขาดแล้วเบรกก็จะล็อกนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานวินได้หรือลูดนะครับ อันตรายครับ ไม่ปลอดภัย